สวัสดีครับพบกับผมปีชาอีกเช่นเคยครับ วันนี้พาทุกท่านมารู้จักกับตัว Laswim แอล อี ดี Remote Controller ครับ เป็น Remote Controller ที่ใช้กับโคมไฟ อาร์ จี บี นะครับ เป็นโคมไฟที่เปลี่ยนสีได้ แบบ สี่ คอนะครับ อาร์ จี บี รวมไปถึงตัวม่านน้ำตกต่างๆที่ ใช้ไฟ ดี ซี นะครับ อาร์ จี บี แบบ ดี ซี นะครับ มี สี่ สาย สี่ คอด้วยกัน นะครับ Laswim แอล อี ดี Remote Controller ครับ ตัวนี้ มีอยู่ สาม โมเดลด้วยกันที่เห็นนะครับ มีรุ่นนะครับ เล็กสุดก็จะเป็นรุ่น สามสิบหก วัตต์นะครับ สามสิบหก วัตต์ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้รุ่นถัดมาก็จะเป็นรุ่น หกสิบ วัตต์ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ รุ่นใหญ่สุดก็จะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ครับ ตัวนี้ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเหมือนกันครับ แตกต่างกันที่ตัว หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลง จะเป็นตัวกำหนดว่าแตกต่างกัน ใช้กับตัว โคมไฟ อาร์ จี บี หรือม่านน้ำตก อาร์ จี บี แบบ สี่ คอนะครับ เราจะเลือกใช้ตัวรีโมทนะครับ ชุดไหนให้ดูกำลังวัตต์ของโหลดนะครับ ของอุปกรณ์ที่เราใช้เป็นหลักนะครับ ยกตัวอย่างครับตัวนี้นะเป็นม่านน้ำตกของ Laswim สี่ วัตต์นะครับ สี่ วัตต์ก็ใช้เราเลือกใช้ตัว รุ่นเล็กสุดครับ สามสิบหก วัตต์ รุ่น สามสิบหก วัตต์เราใช้กับตัวม่านน้ำตก สี่ วัตต์ตัวนี้ได้นะครับ เก้า ตัวด้วยกันนะครับ เอาพุตตัวนี้นะครับ ต่อได้ เก้า ตัวนะครับ นั่นคือกำลังขับที่สามารถขับ ม่านน้ำตกได้นะครับ ถ้าเป็น สี่ วัตต์ก็ สี่ เก้า สี่ สามสิบหก ได้ เก้า ตัวด้วยกัน ให้ใช้รุ่นเล็กสุดครับ ถ้าเรามีโคมไฟใต้น้ำนะครับ อาร์ จี บี แบบ สี่ คอแบบนี้นะครับ รุ่นนี้ สามสิบห้า วัตต์ สิบสอง โวลต์ ดี ซี นะครับ เราจะเลือกใช้ตัว รีโมทคอนโทรลตัวไหน ระหว่าง สามสิบหก วัตต์ นะครับหกสิบ วัตต์ หรือจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ถ้าใช้ตัวนี้นะครับ สองโคม ถ้าในสระเรามีตัวโคมไฟตัวนี้ สอง โคม สามสิบห้า วัตต์ สอง โคมก็เป็น เจ็ดสิบ วัตต์ ให้เราเลือกใช้ตัว ตัวรีโมทคอนโทรลเลอร์ที่เป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ ก็จะสามารถขับตัวหลอดไฟได้สว่างพอดี ถ้าเราเลือกใช้รุ่น หกสิบ นะครับ ก็จะได้แสงสว่างที่ไม่เพียงพอนะครับ นี่คือการเลือก นะครับรีโมทคอนโทรลให้พอเหมาะพอดีกับตัวอุปกรณ์ของเรา ย้ำอีกทีครับ ในตอนนี้เราจะนำเสนอรีวิวให้รู้จัก นะครับ Laswim แอล อี ดี Controller นะครับ Remote Controller มีอยู่ สาม รุ่นในการ สามสิบหก วัตต์ หกสิบ วัตต์ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ครับ ตอนต่อไปครับจะต่อใช้งานนะครับ Remote Controller ตัวนี้ครับ ว่าต่อใช้งานยังไงนะครับ พร้อมกับเทสตัวโคมไฟหรือตัวม่านน้ำตกให้ดูนะครับ วันนี้จากลาไปก่อนนะครับ ติดตามตอนต่อไปครับ